สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนมา ตำกุ้งสดครับผม ตำกุ้งสด ขนมจีน ขนมเส้น ไข่ห่างหัง มาครับ กินนำบ่าวต้อยนะครับ ตำกุ้งสดมาครับ มา กุ้งสดๆ เลย กุ้งหวานๆ ครับ มาครับ กินกันครับผม ครับ กินกันนะครับเด้อ ตำกุ้งสด แซ่บๆ